สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเรากำลังจะไปปีนเขากันนะครับที่บนเขาหยางหมิงซานนะครับแต่ว่าเราจะไปที่เขาไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกัน นี่เราก็อยู่ที่ท่ารถ108นะครับกำลังรอรถบัสนะครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่เฉาโหยวเคิงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่มีปล่องภูเขาไฟนะครับแล้วก็มีควันออกมานะครับ วันนี้นะครับอากาศ เรียกว่าดีนะครับแต่ว่าร้อนนะครับก็คืออากาศเย็นๆแต่ว่าแดดแรงๆนะครับเดี๋ยวเราพาไปเที่ยวกัน ข้างหลังนะครับก็คือเป็นจุดที่มีควันออกมานะครับก็คือเหมือนเขาบอกเป็นบ่อกำมะถันอะไรสักอย่างครับไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าสวยมากครับ บริเวณรอบๆนะครับก็จะมีบ่อกำมะถันที่มีน้ำแบบเดือดปุดๆเต็มไปหมดเลยครับแล้วก็ข้างหลังก็คือเหม็นมากนะครับ มาตรงนี้คือกลิ่นแบบเหม็นเหมือนกลิ่นไข่เน่า เหม็นมาก แขกรับเชิญพิเศษนะครับ
เดี๋ยวก่อนไม่เอา
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปพิชิตยอดเขาชีชิงทะเอ๊ะเขาอะไรต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปเดินไปพิชิตยอดเขาชีชิงซานกันนะครับ ชีชิงซานนี้ก็คืออยู่แค่ข้างๆกับโชโยกังโยเชาโยเชาโย ทางไปยอดเขาชีชิงซานนะครับก็อยู่ข้างๆกับเฉาโยเคิงนี่เองนะครับก็คือมันจะมีเป็นรูเล็กๆนะครับเป็นหลืบนี่ครับเข้ามาข้างหลังนะครับก็เดินเข้าไปเลยนะครับ เดินเข้าไปในป่านะครับ นี่สมาชิกเราก็คือเหนื่อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ทางก็ กลางๆนะครับ ไม่รู้ว่าวิบากหรือเปล่า เป็นหินแบบนี้ครับ แบบนี้ เราก็ ค่อยๆเดินขึ้นเดี๋ยวก็ถึง วิวข้างหลังก็คือสวยนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาได้แล้วนะครับ 200 เมตรนะครับ ยังเหลืออีก 1.6 กิโลเมตรนะครับ ที่เราต้องไปให้ถึงนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เดินกันขึ้นมาสูงมากนะครับ ให้ดูข้างหลัง บ้า เราก็เดินขึ้นไปกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็ เมื่อกี้ลุงบอกว่าใกล้จะถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าใกล้จะถึงจริงหรือเปล่า ตอนนี้น้องบัวเดินนำไปข้างหน้าแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่จุดชมวิวนะครับ ครึ่งทางแล้วนะครับเหลืออีกประมาณ 600 เมตรนะครับ เราก็จะถึงยอดเขาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกัน ทุกคนครับ ตอนนี้นะครับเราก็ ถึงแล้วนะครับ สวยมาก ตอนนี้ก็นั่งพักอยู่นะครับ ข้างบนอากาศเย็นแล้วก็วิวสวยมากเลยครับ
สวยมากเลย
อากาศดีมากนะครับ มาไต้หวันต้องมาจริงๆนะครับ ที่นี่นะครับ
พี่บอกว่าไม่
ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเดินไปยอดเขาอีกลูกหนึ่งนะครับ อยู่ข้างหลังเอง ตอนนี้เราก็อยู่อีกยอดเขาหนึ่งนะครับอยู่ข้างๆกันเหมือนกันครับสวยมาก ตอนนี้เราก็กำลังเดินลงเขานะครับวิวข้างหลังโคตรสวย แต่ว่าก็อันตรายนะครับเดินระวัง ตอนนี้ก็มีคนกลัวความสูง ข้างหลังก็คือวิวสวยโคตรนะครับอันนี้เป็นทางเดินลงนะครับแต่ว่าวิวก็คือหลักล้านนะครับ สรุปก็คือไปสมัคร China Airlines แทน นี่นะครับเราก็เพิ่งเดินมาจากเขาข้างบนนู้นนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็เดินมาจนถึงจุดสิ้นสุดทางแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอจบทริปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ บ๊ายบาย ทุกคนครับตอนนี้เราก็ลงมาถึงท่ารถบัสแล้วนะครับ เหนื่อยมากครับ ต้องขอบคุณนะครับ สมาชิกในทีมนะครับ ที่มาลำบากลำบนด้วยกันนะครับ เป็นน้องในมหาลัยนี่เองนะครับ จบ thesis แล้วนะครับ จะกลับไทยแล้วนะครับ <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย